Er klar. En, to, tre.
ตรวจค่าน้ำตาลออกมาแล้วนะคะทุกคนสรุปคืออีแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์จ้าอองก็ต้องแบบว่าตรวจน้ำตาลทุกวันควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็คืออันเนี้ยหมอก็คือให้มานะคะ หมอให้อันนี้มาฟรี แต่อันเนี้ยเราต้องซื้อเองสองตัวนี้เราต้องซื้อเองนะคะ อันนี้คือให้มาฟรีเป็นเครื่องตรวจแบบนี้ แต่อันเนี้ยก็คือเราต้องซื้อเองก็อยู่ประมาณ 200 กว่าโครนนะคะจำไม่ได้ละ แล้วก็คือค่าน้ำตาลของอองอ่ะไม่เยอะมาก ขึ้นคือปกติอ่ะมันจะอยู่ที่ 9.0 แต่ของอองอ่ะตรวจได้มา 9.3 ก็คือขึ้นมา 0.3 นะคะ ก็เลยต้องมาควบคุมอาหารเป็นระยะเวลา14 วัน แล้วก็เขาก็จะให้สมุดแบบนี้มานะคะ แล้วก็มาจดแบบควบคุมอาหารอะไรเงี้ย โอเคแหละทุกคนช่วงนี้ก็ 14 วันก็ต้องควบคุมอาหารกันไปก่อนนะจ๊ะ ทั้งๆที่อองอ่ะไม่ค่อยกินหวานนะทุกคน คือแบบไม่ค่อยติดหวานอ่ะ แต่เป็นเบาหวานคืองงมาก แม่ๆคนอื่นที่แบบอองรู้จักคือเขากินช็อกโกแลตกินแบบน้ำหวานทุกวัน แต่ไม่เป็นไร แต่อองคือแบบอาทิตย์หนึ่งกินของหวานก็คืออาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่ดันเป็นเบาหวาน แต่ก็เป็นไม่เยอะมากนะคะทุกคน แต่ก็ต้องควบคุมน้ำตาลเป็น 14 วัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะคะทุกคน เจาะจนมือพรุนแน่ๆ เล็บพรุนแน่ๆ ต้องเจาะทุกวันก็ 14 วันก็เปลี่ยนนิ้วเจาะไปแล้วกันนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ แก้วมังกร 3 ลูก ตกอยู่ที่ 460 บาท ค่าเงินวันนี้ลงนะ ก็เลยแบบ 460 บาท ถ้าไม่ลงก็คือ 500 ค่ะ 3 ลูกเนี้ย แก้วมังกรที่นอร์เวย์ 500 บาท อยู่ที่เมืองไทยคือ 10 กิโลละ 10 บาท 20 บาทก็ยังไม่ซื้อเลย เพราะว่าบ้านตาของอองนะคะ มีต้นแก้วมังกร แล้วก็คนแถวบ้านก็มีต้นแก้วมังกรคือถูกมากๆ แต่ที่นอร์เวย์คือแพงมาก คนหลังจากที่ตรวจมาว่าอองเป็นภาวะเบาหวานตอนตั้งครรภ์นะคะ ตอนนี้อองก็ควบคุมน้ำตาล ควบคุมอาหารนะคะ ก็เจาะเลือดตรวจมาได้ 3 วันแล้ว ค่าเลือดก็ปกติดีมากๆนะคะ อองก็ต้มน้ำใบเตยใส่ขวดอย่างนี้ไว้กินนะคะ แล้วก็กินนมจืด ตอนเช้าก็จะกินเป็นพวกผลไม้ แล้วก็ขนมปัง1แผ่น หรือไม่ก็แกงจืด หรือว่าข้าวต้มที่แบบข้าวน้อยๆเน้นผักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน อาหารเช้าของออง อาหารเช้าของคุณแม่ เสี่ยงต่อภาวะเบาหวานจ้า ตอนนี้เรามาดูตู้เย็นนะคะทุกคน ต้องขยับขยายแล้วจ้า จะมีเบบีแล้วก็ต้องมีตู้เย็นที่แบบว่าใส่อะไรได้เยอะ เพราะว่าปกติแล้วตู้เย็นที่นอร์เวย์จะเป็นประมาณนั้น เปิดได้แค่ฝั่งเดียว แล้วตู้เย็นที่บ้านองก็เป็นอย่างนี้เลย เราก็เลยมาดูแบบว่าที่เปิดได้สองด้าน แล้วก็ สองด้านนะคะ แล้วก็ใหญ่สองฝั่งแบบนี้ แล้วก็กดน้ำได้กดน้ำแข็งได้ จริงใจจริงอ่ะก็อยากได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แต่ว่ามันแพงกว่ากันตั้ง20,000กว่าโครนอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่20,000หมื่นกว่าโครน เออ ซึ่งอองรู้สึกว่ามันเวอร์เกินอ่ะ ซึ่งเราไม่จำเป็นไอเนี่ย อันเนี้ยมันไม่จำเป็น แล้วอันเนี้ยอะเนี่ยน็อกน็อกนี่ เราก็จะเห็นว่าเรามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง <laughs> แต่ตู้เย็นแสนกว่านี่ก็ไม่โอเคนะ เอาชิวๆแบบนี้แหละประมาณ7-8 หมื่นนี่แสนกว่า บ้าไปแล้ว ตู้เย็นที่เราสั่งนะคะ มาส่งแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวลงไปรอรับแป๊บหนึ่ง
Okay, good. I'm gonna go. One, two, three. Oh yeah. Oh helvete. You okay? Yeah, but it's fucking heavy. Come on, could you go? Go, go, go.
มาแล้วค่ะตู้เย็น แต่งงมาก คือมาส่งก็คือมาส่งมาวาง แล้วจริงๆอ่ะเราซื้อแผ่นไอเนี่ย ที่วางข้างล่างอ่ะ มันต้องใส่ข้างล่างตู้เย็น เขาต้อง unpack ให้เราเราก็ใส่ข้างล่างตู้เย็นใช่ไหมปกติอ่ะ แต่นี่เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือมาส่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น อองก็เลยแบบ เออโอเคงั้นก็มาส่งตู้เย็นก็คือมาส่งอย่างเดียวก็คือมาวางไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างอะไรกันเอง เออ นี่แหละค่ะ สั่งตู้เย็นใหม่มานะทุกคน เพราะว่าตู้เย็นที่เรามีอ่ะมันอันเล็ก มันเป็นตู้เย็นที่ติดมากับตัวบ้าน อันนั้นอ่ะมันเล็กเกินไป แล้วทุกอย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้อองกำลังมีน้องเบบีนะคะ ก็ต้องการตู้เย็นที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าเวลาคลอดลูก จะได้ตุนอาหารได้แบบสะดวกสบายไม่ต้องไปหาซื้ออาหารบ่อยอะไรเงี้ย อย่างตู้เย็นอันนั้นน่ะก็คือแบบว่า2-3วันก็ต้องไปซื้อกับข้าวซื้ออาหารแล้ว แต่ถ้ามีตู้เย็นที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็คือแบบอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็คือแบบซื้อของแบบเตรียมแพลนอะไรไว้ที่แบบไม่ต้องเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อของบ่อย เพราะว่าคุณแม่มือใหม่เนาะไม่เคยมีลูกเราก็ไม่รู้ว่าแบบต้องอะไรยังไง เราก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตู้เย็นใหม่ แพงมาก ไม่น่าเชื่อว่าตู้เย็นจะแพงอะไรขนาดนี้ ซื้อของมานะคะ เตรียมพร้อมที่จะจัดงานให้ลูกนะจ๊ะ วันนี้อองก็จะทำเค้กนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับ Baby shower เมื่อกี้เพิ่งออกไปซื้อของมา คือไม่มีเวลาถ่ายตอนที่ซื้อของ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเตรียมทำเค้กสำหรับวันงาน Baby shower นะคะ ที่อบอยู่ตรงนั้นก็คือคาราเมลนะคะ คาราเมลพุดดิ้งนะคะ เค้กคาราเมลพุดดิ้ง ก็ วันนี้ทำสองอย่างก่อนนะคะ เพราะว่ามันตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว คุณแม่ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อจ้า ผัดไส้ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วจ้า ที่บ้านสามีอองชอบกินปอเปี๊ยะมากเลยนะคะ ก็เลยจะทำปอเปี๊ยะด้วย งานพรุ่งนี้นะคะทุกคน เตรียมงานสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
Som vi var små. Men dette må det du skal gjøre.
จัดงานพรุ่งนี้นะคะ Baby shower นี่คุณสามีเป็นคนทำ
Det ser ut som det er for mange på det.
ช่วยกันกับหลานสาว ลูกโป่งของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าตอนที่เราแขวนเสร็จมันจะเป็นยังไงสวยไหม แต่วันนี้เหนื่อยมากๆต้องพักแล้วไหนจะทำอาหารไหนจะทำลูกโป่งไหนจะจัดสถานที่ โอ้ my god ก็ลงมาซื้อพิซซ่านะคะ ให้หลานๆกินหลังจากที่เขามาช่วยทำลูกโป่ง
สวัสดีค่ะ
เป็นรอบที่3ที่เรามาซื้อของที่จะจัดงานให้ Baby shower นะคะทุกคน ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ซื้อทั้งวัน อาหารบางส่วนก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะทำ potato salad ก็ mix ข้างนอกก่อนแล้วก็มาผสมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอองจะทำอาหารอะไรกันมั่งนะคะ มีอะไรมั่ง โอ้ยตอนนี้เหนื่อยมากพูดสับสนไม่รู้เรื่องเลย แม่ก็6 เดือนกว่าแล้วก็ต้องมาเข้าครัวทำอาหาร เค้ก5อย่าง อาหารอีกประมาณ 5-6 อย่างทุกคน อีแม่จะเป็นลมนี่คือสถานที่ที่เราจะจัดงานพรุ่งนี้นะคะทุกคน อยู่ข้างนอกบ้านเราเลย อยู่สวนหลังบ้าน ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ขอให้พรุ่งนี้อากาศดีนะจ๊ะ เช้ามาก็ยุ่งกับการจัดงานเลยนะคะทุกคน ยังไม่ใกล้จะเสร็จเลยนะจ๊ะ สู้ๆ ต่อไปก็จะจัดดอกไม้นะทุกคน ดอกไม้องก็ซื้อไม่เยอะมาก เพราะว่า ของไอ้แผ่นไอ้นั่นอะแพงมาก แล้วก็อักษรนะก็แพง แล้วก็ไหนจะค่าอาหาร แล้วก็ค่าดอกไม้ ดอกไม้ที่นี่ก็แพง องก็เลยแบบว่าจัดให้แบบน่ารักน่ารักแบบมินิมอล ไม่ต้องแบบว่า อะไรมากมายนะคะ งาน baby shower ของอองนะคะ น่ารักไหม นี่เราจัดทำกันเองหมดเลยนะ ที่จริงอะโต๊ะมันยาวมาก <laughs> ยาวมาก นี่นะคะ เราก็เชิญแต่คนในครอบครัวมา จัดง่ายๆนะคะทุกคน ดอกไม้ก็เอาในสวนบ้าง แล้วก็ซื้อบ้างเป็นบางส่วนนะคะ แต่แด ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ อองก็จัดงานให้น้องเบบีเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นงานของเราวันนี้นะคะ ก็จะเชิญมาแต่กับคนในครอบครัว แฮปปี้มากๆเลยค่ะ
Har du sett hva pappa har skrevet da, bror? Jeg håper det vart en gut, så Rune kan lære han litt frisk luft. Men dokker får nok ei jente, så ung har noe å pynte opp.
Skal du ta livet av henne?
Jeg ser jo at det er cola.
แต่งเค้กเสร็จแล้วทุกคน ทำเค้กหลายก้อนมาก นี่เป็นก้อนที่ 3 4 ต่อไปก็จะทานเค้กกันนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเค้กที่อองทำวันนี้ค่ะ คุณสามีทำงานนะคะ วันนี้ทำสวน ตัดยงตัดหญ้าเก็บทรงเก็บสวน เราพาไปดูที่นางตัด เก็บหมดเลยนะทุกคนดู นี่ ขยันจริงๆ ส่วนอองนั้นทำอะไรเหรอ นี่นะคะ ที่นางตัดเสร็จแล้ว นางก็ตัดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทำอะไรของนางอะ อองก็ นอนนะคะวันนี้ นอนกลางวัน <laughs> อีแม่นอนกลางวันจ้ะแม่ท้องนอนกลางวันนะจ๊ะสามีทำงานบ้าน แต่อองท้องนะ คืออองชอบกินอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารนอร์เวย์มาก ตอนนี้คุณสามีก็ทำ pinnekjøtt ให้กินนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารของยูนนะคะ ก็คืออาหารคริสต์มาสของชาวนอร์เวย์ แต่ว่า อองอะท้อง7 เดือนแล้วนะทุกคน แล้วอองอะอยากกินอันเนี้ยแปลกมาก แล้วกินพริกไม่ค่อยได้ช่วงนี้คือแบบแสบร้อน คือกินเผ็ดไม่ได้ อยากกินอาหารนอร์เวย์ อยากกินอาหารฝรั่ง คุณสามีก็เลยจัดให้นะคะ คือ หาซื้อยากมาก เพราะช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงแบบคริสต์มาส คืออาหารแบบเนี้ยเขาจะขายแค่ช่วงคริสต์มาส แล้วอองอยากกินมาก คุณสามีก็ไปหาซื้อมาจนได้นะคะ เหลือแค่ไม่กี่แพ็คนะคะ ตามร้านค้าที่เขาขายก็คือแบบของเหลือที่เขาแบบเหลือจากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเราวันนี้ ฝีมือคุณสามีนะคะ มันฝรั่ง รับบาบด แล้วก็กินกับ ผักเปรี้ยวๆ อร่อยมาก ไปกินก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนแล้ว